สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Car Review ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์และยานพาหนะทุกประเภท ทั้งรถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์และวันนี้เรามีรีวิวสุดพิเศษจาก BMW ที่หลายคนรอคอยกับ BMW Motorhome รุ่นปี 2025 ที่เป็นมากกว่ารถบ้านเพราะเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีสุดล้ำกับความหรูหราแบบพรีเมียมจากเยอรมัน มาดูกันว่าเจ้า BMW Motorhome คันนี้มีอะไรโดดเด่นและพิเศษบ้าง BMW Motorhome 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยยึดแนวคิดแห่งความสะดวกสบายและการใช้งานจริง ตัวรถถูกสร้างบนแพลตฟอร์มของรถตู้ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการเดินทางไกล ภายนอกมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย สายไฟและท่อทุกอย่างถูกเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ ด้านหน้าใช้กระจังหน้าสไตล์ BMW แบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า LED เต็มระบบที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วเสริมความแข็งแกร่งพร้อมลุยทุกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับความหรูหราระดับพรีเมียมเหมือนอยู่ในโรงแรม 5 ดาว เริ่มจากวัสดุตกแต่งที่ใช้หนังแท้และไม้โอ๊กแท้ ผสมผสานกับระบบไฟ ambient light ที่สามารถปรับแสงตามอารมณ์ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 4 คนมีพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ทำอาหารห้องน้ำแบบ full function และเตียงขนาดใหญ่ที่สามารถพับเก็บได้อย่างลงตัว ระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกโซนทำให้สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ในแต่ละพื้นที่ของรถอย่างแม่นยำ ระบบความบันเทิงภายในรถจัดเต็มด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Harman Kardon มีช่องเสียบ USB และ HDMI รองรับการเชื่อมต่อทุกอุปกรณ์ทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผ่านระบบ 5G ได้อีกด้วยห้องครัวภายในมีเตาไฟฟ้าเตาอบขนาดเล็กตู้เย็นขนาดใหญ่และอ่างล้างจานที่ใช้งานได้จริงทุกจุด มีช่องเก็บของมากมายรวมถึงตู้เก็บของใต้พื้นซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของขุมพลัง BMW Motorhome 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตรแบบเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดประมาณ 286 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ทำงานได้อย่างนุ่มนวลรองรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ All Wheel Drive ที่ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นคงในทุกสภาพถนน แม้ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนหรือทรายก็สามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ช่วงล่างถูกออกแบบมาใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักของรถและเพิ่มความนุ่มนวลขณะขับขี่ รวมถึงระบบช่วยทรงตัวระบบเบรกอัตโนมัติและระบบช่วยจอดแบบ 360 องศาที่ทันสมัย เรื่องความปลอดภัย BMW ใส่ใจทุกรายละเอียดมีทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control รวมถึงกล้องมองรอบทิศทางและเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา BMW Motorhome รุ่นใหม่นี้ยังสามารถใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคา เพื่อช่วยลดการใช้พลังงานจากเครื่องยนต์ สามารถจ่ายไฟให้กับระบบไฟฟ้าภายในรถได้ทั้งวัน เหมาะสำหรับการเดินทางที่ไม่มีแหล่งจ่ายไฟ ระบบน้ำภายในเป็นแบบหมุนเวียนมีถังเก็บน้ำสะอาดและถังเก็บน้ำเสียแยกชัดเจน พร้อมระบบกรองน้ำให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย สำหรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวแนวแคมปิ้งหรือ road trip รถรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างมากเพราะสามารถจอดได้ในทุกสถานที่โดยไม่ต้องพึ่งพาโรงแรมหรือที่พักอื่น มีทั้งพื้นที่เก็บของด้านหลังที่สามารถดึงออกเป็นเต็นท์เสริม หรือใช้สำหรับนั่งรับลมในช่วงเย็นก็ได้ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อควบคุมระบบต่างๆ ได้จากระยะไกลไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟเปิดแอร์หรือเช็คสถานะพลังงาน ราคาของ BMW Motorhome 2025 อาจจะอยู่ในระดับที่สูงแต่เมื่อเทียบกับฟังก์ชันและคุณภาพที่ได้ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราและมีอิสระแบบเต็มรูปแบบ นี่คือทั้งหมดของรีวิวในวันนี้หากคุณชอบคอนเทนต์แนวรีวิวรถยนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Sa Car Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า